ไป เก็บมาให้แม่หน่อยเร็ว เก็บกระป๋องมาให้แม่หน่อยค่ะนะจ๊ะ ไหนเก็บได้ไหมคะ จ้ะอ่านั่นแหละ จ้าใช่ละจ้ะเอามาให้แม่มา มาให้แม่นะให้แม่นะ ขอบใจจ้าใบโพคนเก่งคนเก่งทำไงจ๊ะคนเก่งตบมือยังไง จ้า โอ้โหจ้าช่วยแม่พับผ้าเหรอ อ่ะแม่ให้หนูนะ อ่ะแม่ให้หนูอ้ำสิลูกอ้ำดิ อ้ำสิ อ้ำ อ้ำไงอ้ำปะอ่ะอ้ำมาป้อนแม่เหรอมามามา จุดจุ๊เออ ใบโพนู่นนู่นไปอีกแล้วใบโพ ใบโพเอ้ย ใบโพจ๋าใบโพจ๋านี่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 อะไรนี่ ใบโพ ใบโพจ๋ามันไปอีกแล้วเนี่ย นั่นไม่สนใจเลย พี่คะพี่พี่คะ พี่คะนู่นค่ะกระป๋องมันกิ้งไปอีกแล้วเก็บให้แม่หน่อย เก็บให้แม่หน่อยค่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะมาดูสิ น่ะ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  น่ะน่ะเห็นหรือยังลูกเห็นยัง มันกิ้งไปอีกแล้วอะเก็บให้แม่หน่อยเอาป๋องให้แม่หน่อยลูกปะ ไอ้พวกคนเก่งเก็บให้แม่หน่อยเร็ว จ้าใช่ตรงนั้นนั่นแหละตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละเอาให้แม่หน่อย นะเอาให้แม่หน่อยนะคะ ทำไมอะหนักพุงไปไม่ไหวเหรอ ไหวไหม ไปไหวไหม ไปไหวไหม อะไรเรา เฮ้ออะไรมองใคร ไม่มีใครซะหน่อย อย่าทำแบบนี้นะ พี่โพเก็บป่องให้แม่หน่อยเช อ๋อยายยายกินข้าวอ๋อ